ดีครับหินจากเพจวิทวิทย์ครับ
สวัสดีครับ เฟิร์สครับจาก The Peak ครับ
โอเควันนี้ฉากมันจะไม่มีอะไรหน่อยนะเพราะว่า
เฟิร์ส จะเน้นเนื้อหาอย่างเดียวเลย
จะเป็นเนื้อหาเนื้อหาวันนี้ก็คือ
เราจะ กล้อง vlog หรือว่า vlog
อืม
คืออะไรสำหรับความหมายของแต่ละคน ซึ่งต้องบอกว่าขอเป็นกลางๆไว้ก่อนนะกัน ด้วยการวิกิครับ
อ่า ครับวิกิบอกว่าวิดีโอ blog หรือวิดีโอ log ก็คือคำว่า vlog นี่มันมาจากคำว่าวิดีโอกับคำว่าบล็อกรวมกันนะมันก็เลยกลายเป็น vlog ก็คือ vlog ที่เราเรียกกันนั่นแหละคือรูปแบบ
อ่า
vlog ที่เป็นวิดีโอมักเป็นการตรึงวิดีโอหรือลิงก์วิดีโอรวมเข้ากับข้อความรูปภาพและข้อมูลอภิพันธ์อื่นอะไรคือข้อมูลอภิพันธ์วะ
ไม่รู้ไม่ได้เก่งภาษาไทยด้วย
ข้อมูลอภิพันธ์อื่นๆอีกทั้งรายการนี้ยังสามารถบันทึกได้เป็นหนึ่งตอนจบหรือตัดแบ่งเป็นหลายตอนได้ปัจจุบัน vlog ได้รับความนิยมอย่างมากบน YouTube นั่นคือวิกิให้มาจะเป็นคำนั้นจริงๆมันก็เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราจะมีการเขียนบล็อกก็เราจะเขียนบล็อกลงเว็บอย่าง
อืม
The Peak ก็ก็เคยเป็นบล็อกมาก่อนใช่ไหม
ใช่อยู่ใน
แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นวิดีโออ่า
เฮ้ยยังควบคู่กันอยู่ยังสามารถจ้างได้ทั้งคู่นะครับ
อ่ายัง <laughs> ยังมีอยู่งั้น vlog เนี่ยมันก็คือวิดีโอที่อธิบายคล้ายๆบล็อก
ครับ
ก็ประมาณนั้นจริงๆพอมันเป็นคำว่า vlog มันดูเป็นคำใหม่แต่จริงๆมันก็คือการเอาคำเก่าสองคำมารวมกันแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นวิดีโอ
อ่า
vlog เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ตายตัวขนาดที่ว่าไอ้อย่างนี้น่าจะเรียกว่า vlog เออมันกลายเป็นว่าเราใส่เนื้อหาอะไรเข้าไปก็ได้ที่ไม่ได้เป็นรูปแบบจริงๆถ่ายรายการก็นับเป็น
ครับ
vlog ได้นะ
คือรายการถามว่านับเป็น vlog ได้ไหม นับได้
เออ
แต่รู้สึกว่าคำว่า vlog อ่ะมันคือการที่มันไม่ได้มีพิธีการอะไร
เออเออ
คือ รายการโอเค แต่ถ้าเป็นรายการทีวี ซึ่งอยู่ต้องมีเปิด มีกลาง มีปิดท้ายอะไรเงี้ย
อ่า
อันนั้นจะรู้สึกว่ามีความเป็นทางการ ในส่วนตัวจะไม่รู้สึกว่าเป็น vlog
อืม
เออ คือแบบอะไรที่มันดูจริงจังอ่ะจะไม่รู้สึกว่า vlog แต่ถ้าแบบเฮ้ยโอเคอยู่เป็นรายการแต่อยู่เป็นรายการท่องเที่ยว พาไปเดินนู่นหรือว่าแบบเฮ้ยเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วบอกเอ้ยเนี่ยมันคืออะไรเราเล่าเรื่องไปอ่ะมันคือวิดีโอเล่าเรื่องชนิดหนึ่งด้วย
อ่า อืม อ่า
นะผมนะฉะนั้นสำหรับผมแล้วอ่ะกล้อง vlog มันคือกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้ง่าย
อืม
แล้วก็ช่วยในการให้คุณสามารถเอาออกไปถ่ายในลักษณะที่เป็นวิดีโอโดยเฉพาะนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ก็คือกล้อง run and gun
ใช่
ก็คือกล้องที่จะเหมาะกับ งาน vlog
ซึ่งถามว่ากล้อง vlog ที่ดีควรมีอะไรที่ดีบ้าง
ควรมีอะไรที่ดีบ้างสำหรับพี่นะอย่างแรกเลยคือมันต้องเป็นกล้อง run and gun ง่ายๆก็คือเปิดติดไว
อ่า อ่า
ตั้งแต่เริ่มเลย
อ่าสองผมว่า operate ง่าย
อ่า operate ง่าย
ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ได้แบบอุ้ยเป็นกล้องใหญ่ต้องแบบปรับ เอ็น ดี ปรับ speed shutter ให้มันแวร์เป๊ะคือไฟล์ต้องมีความยืดหยุ่นให้เราสามารถเอาไปทำต่อได้ง่าย
อ่าใช่ก็อันนั้นเรื่องไฟล์ใช่ไหมต่อมาคือเรื่องปุ่มและการควบคุมอ่ะจริงๆปุ่มและการควบคุมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องซีเรียสสำหรับคนถ่าย
อ่า
vlog เลยมั้งเพราะรู้สึกว่าคนถ่าย vlog อ่ะคือเราต้อง operate ทั้งเนื้อเรื่องและตั้งทั้งกล้องไปพร้อมๆกันมันก็เลยยิ่ง
ครับ
operate ง่ายเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้น
อ่า
ส่วนเรื่องที่มีและดี
ครับ
คือกันสั่น
อ่า
อืมการสั่นที่ดีก็ช่วยให้บางช็อตที่ต้องเดิน
มันทำงานง่ายขึ้น
อ่ามาทำงานง่ายขึ้น
คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในวงการอยู่ประมาณนึง
อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าการที่กล้อง vlog มีการสั่นที่ดี มันก็ช่วยเรานะ คือไม่ได้บอกว่าไม่มีมันไม่จำเป็นนะ
อืม อ่า
มันก็ช่วยเราแต่มันอยู่ในลักษณะที่ว่าคุณต้องการนำเสนอแบบไหน
ใช่
บางคนทั้งปีทั้งชาติอ่ะไม่เคยเดินถือถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะเออ
อย่างเราเนี่ย เวลาคุยกันก็คือ
เออ
หาที่ยืนนิ่งๆ
ใช่หรือนั่ง
หรือไม่ก็วางไปเลย
เออ ซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องการสั่นมากขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ใช่คนเดินถือถ่าย
อ่าใช่
แล้วก็มีอ่าบางท่านก็บอกว่า เฮ้ย you ไม่ควรเริ่มเลนส์สตาร์ท ยี่สิบแปด มิลอ่ะยกตัวอย่างเลยอย่างเช่น
อ่าอ่า
ซี วี อี วัน
อืมอืม
ที่เลนส์สตาร์ทมันมาเป็นที่มันเป็นเลนส์ kit อะครับ มันเป็น ยี่สิบแปด หกสิบ แต่คนก็อาจจะบอก เฮ้ย กล้อง vlog ยี่สิบแปด คือเท่าที่ผมเข้าใจหลาย ๆ คนเนี่ย กล้อง vlog คือกล้องที่ยืนถือถ่ายแบบนี้แค่นั้น
อ่าใช่
เออแต่สำหรับเราอะกล้อง vlog มันไม่ใช่แค่การแบบยืนเซลฟี่วิดีโอมันคือการที่มันแค่รูปแบบการเล่าเรื่องชนิดหนึ่งเฉยๆ
อืม อ่าใช่ กล้อง vlog เนี่ยจริงๆแล้วจะให้มันตายตัวเลยอะยาก
ใช่ครับ
อืม ก็คือยืดหยุ่นไปกับสไตล์
แต่เออ
vlog ของแต่ละคน
แต่หลักๆก็คือการด้านงานวิดีโออะคุณภาพต้องดี
อืมอืม
หลักๆเลยที่แบบรู้สึกว่าเป็น
ใช่
mainstream
อืม
ไอ้อะเราขอสรุปกันอย่างนี้
อ่ะ
เรื่องแรกคือกล้องไฟต้องดี สามารถยืดหยุ่นได้ง่ายสอง
อ่าใช่
operate เร็ว
อืม
สามมีหรือไม่มีก็ได้กันสั่น
การ อ่ะมีหรือไม่มีการสั่นก็ได้จะไปขึ้นอยู่กับ
อ้อ
workflow ของแต่ละคน
ใช่ว่าเฮ้ยการทำงานของคุณเป็นยังไง บางคนแบบคุณถ่าย vlog อะแต่คุณเป็น vlog จริงจังหน่อยทั้งชีวิตคุณอยู่ gimbal อะคุณจำเป็นต้องมีการสั่นที่ดีไหมอะ
อ่ะก็ไม่
นึกนึกออกใช่ป่ะพี่
อ่าใช่
อ๋อเรื่องที่สี่โฟกัสต้องดี
อ่าใช่
เพราะว่า vlog มันคือการ operate ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมเจอคือการ operate กล้องคนเดียว
อืม
ฉะนั้นการที่ถ้าคุณใช้งานคนเดียวไม่ได้มันเป็นเรื่องลำบากมาก
อืม
ถ้าคุณต้องมีโฟกัส pillow มีอะไรพวกเนี้ยมันไม่สะดวกเลยครับระหว่างกล้องที่โฟกัสดีกับกล้องกันสั่นดีผมเลือกกล้องโฟกัสดีไว้ก่อน
อืม อ่าใช่สำหรับงานพวกนี้
ใช่
เพราะงั้นอันนี้เป็นแค่ความเห็น
ความเห็นของเราสองคนเป็นเอ่อ
อ่า
opinion นะคะนะครับ
อ่าใช่
ถ้าคุณคิดว่า vlog มันไม่ใช่ประมาณนี้ก็มาพูดคุยกันดีกว่าว่า vlog สำหรับคุณมันอะไรประมาณไหนเนาะ
อืม ประมาณไหน ไปละบาย
บ๊ายบาย